อ้าว มาแขวนตะเกียงไว้บนต้นไม้กันเถอะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดี
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาสูงขึ้นไปอีก อยากแขวนให้สูงๆ เลย
<laughs> แน่นอนว่าการแขวนให้มองเห็นชัดๆน่ะสำคัญ แต่ไม่ว่าจะแขวนไว้ตรงไหน ก็ต้องแขวนเอาไว้ด้วยใจนะ
แขวนด้วยใจคืออะไรเหรอ
ก็ใจที่ปรารถนาจะให้เหล่าคุกกี้ทั้งหลายที่แสนสำคัญมีความสุขนะสิ คุกกี้ที่เป็นผู้แขวนตะเกียงไว้เป็นตัวแรกก็กล่าวไว้แบบนั้น ฉันเล่าเรื่องเกี่ยวกับตะเกียงให้ฟังเอาไหมล่ะ
เอาสิ เอาสิ
ลึกเข้าไปยังภูเขาหิมะที่พายุโหมกระหน่ำ ณ ดินแดนเหมันต์ที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะ และไกลจนสุดลูกหูลูกตา ก็มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งตั้งอยู่ มีคุกกี้สองตัวที่เป็นเพื่อนรักกันอาศัยอยู่ที่นั่น